สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูมิ้นนะคะ แปลงร่างเป็น องค์หญิงมิ้นนั่นเองค่ะ ดูสิคะ มงกุฎของครูมิ้นสวยไหมคะเด็กๆ พบกันในคลิปนี้ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยของสิ่งมีชีวิต และก็ไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่า ระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนี้เป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่รู้ ครูมิ้นเองก็จะพาเด็กๆไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวครูมิ้นเล่าให้ฟังครูมิ้นจะพาเด็กๆไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวดินแดนมหัศจรรย์สองดินแดน ดินแดนแรกก็เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมากมายเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็ดินแดนที่สองนะคะ เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมที่จะไปกับครูมิ้นหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ พบกับดินแดนของสิ่งที่มีชีวิตค่ะเด็กๆ โอ้โห ตอนนี้ครูมิ้นกำลังอยู่ที่ไหนกันนะ โอ้โห ดูสิ มีสิ่งต่างๆ มากมายรอบตัวครูมิ้น มีทั้งต้นไม้ มีทั้งสัตว์ต่างๆ มีลิง โห ตอนนี้ครูมิ้นอยู่ที่ไหนกันนะ เด็กๆ คะ นี่คือดินแดนของสิ่งมีชีวิตค่ะเด็กๆ ต้นไม้นะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ แม้กระทั่งครูมิ้นเองนะคะ เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโตได้ หายใจได้ ขับถ่ายได้นะคะ แล้วก็สืบพันธุ์ได้ค่ะเด็กๆ นี่นะคะเป็นดินแดนของสิ่งมีชีวิตค่ะ ที่อยู่รอบๆตัวเรา เด็กๆ ลองมองไปรอบๆตัวเด็กๆสิคะ ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตบ้างคะ ที่บ้านของเด็กๆมีต้นไม้ไหมคะ ที่บ้านของเด็กๆมีสัตว์เลี้ยงไหมคะ แม้กระทั่งหมา แมว ไก่ แล้วอะไรอีกนะ ตุ๊กแกจิ้งจก ยุง สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะเด็กๆ สิ่งไหนที่หายใจได้นะคะ หายใจได้ หายใจ หายใจอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆ มันเรียกว่าสิ่งที่มีชีวิตค่ะครูมิ้นขออธิบายในแบบที่เด็กๆสามารถเข้าใจได้ทันทีนะคะ และอีกนะคะ ต้นไม้ทำไมต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตคะ ต้นไม้นะคะ ก็เจริญเติบโตตั้งแต่เป็นต้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นไป เติบโตขึ้นไป จนออกลูกออกผลนะคะ ให้เราได้กิน อย่างเช่น ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนะคะ พอถึงยามที่เป็นฤดูมะม่วง เราก็จะได้กินมะม่วงอร่อยๆนั่นเองค่ะเด็กๆ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิต ว้าวเด็กๆ เด็กๆมองดูรอบตัวครูมิ้นสิคะตอนนี้ครูมิ้นอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ที่นี่นะคะเขาเรียกว่า ที่ของสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ทันทันทันมาพบกับดินแดนแห่งนี้นะคะ ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนของสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆ สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็คือ อะไรก็ตามค่ะที่หายใจไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้นะคะ เดินไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะ ไม่มีจิตใจ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยค่ะเด็กๆครูมิ้นนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ไหนนะ เด็กๆลองมองดูรอบตัวครูมิ้นสิคะ มีทั้งตึก มีทั้งรถ มีทั้งบ้าน โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะครูมิ้นจะยกตัวอย่างให้เด็กๆฟังนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตก็อย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้ โต๊ะ เก้าอี้ นาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นจาน ช้อน ถ้วยต่างๆ อะไรก็ตามค่ะ ที่ไม่สามารถหายใจได้ เขาเรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างเช่น สร้างบ้าน สร้างตึก สร้างถนน สร้างอะไรอีกคะ มนุษย์สร้าง ประดิษฐ์โทรศัพท์ทำโทรศัพท์เพื่อการสื่อสาร มนุษย์สร้างทีวีขึ้นมา มนุษย์นะคะสร้างอะไรอีกคะที่ไม่มีชีวิตเด็กๆ ลองมองที่บ้านของเด็กๆสิคะ มีอะไรบ้างที่ไม่มีชีวิต มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง แม้แต่หิน ดิน ทราย ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะครูมิ้นพามาชม ดินแดนของสิ่งที่ไม่มีชีวิต เด็กๆพอที่จะเข้าใจกันแล้วหรือยังคะ ถ้าใครเข้าใจแล้วยิ้มหวานๆให้ครูมิ้นสองทีค่ะ แบบนี้ค่ะ และนะคะต่อไปนะคะครูมิ้นก็จะมา อธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ เกี่ยวกับ ประโยชน์และโทษ ของสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ
ครูมิ้นนะคะก็จะมาอธิบายประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตให้เด็กๆฟังนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนของเรานะคะสามารถสร้างบ้านสร้างตึกได้นะคะ สามารถ สร้างรถนะคะ ประดิษฐ์รถยนต์ต่างๆได้นะคะ นี่คือประโยชน์ของสิ่งที่มีชีวิตนะคะ แล้วก็โทษนะคะของสิ่งที่มีชีวิตนะคะ มนุษย์เราคนเราชอบตัดไม้ทำลายป่านะคะ เลยทำให้เกิดน้ำท่วมนั่นเองค่ะ เกิดภัยแล้งด้วยนะคะ ส่วนการอนุรักษ์นะคะ เด็กๆก็ควรที่จะปลูกป่า อนุรักษ์ป่านะคะ ช่วยกันดูแลป่า เพื่อที่โลกของเราจะได้น่าอยู่นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูประโยชน์และโทษของสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ เด็กๆคะเห็นรูปรถยนต์ไหมคะ รถยนต์นะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือสามารถพาเราไปที่ต่างๆได้ค่ะ ส่วนบ้านนะคะก็เอาไว้อาศัยนะคะ ให้เราได้อยู่ได้อบอุ่นค่ะ ส่วนดินนะคะก็สามารถนำไปปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ได้ ส่วนน้ำตกนะคะก็เป็นธรรมชาติที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นสบายตานะคะ และก็โทษของธรรมชาตินะคะ ก็เวลาฝนตกนะคะ ก็อาจจะทำให้น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ การอนุรักษ์สิ่งไม่มีชีวิต เราสามารถนะคะเก็บกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านเพื่อให้บ้านของเราน่าอยู่ เก็บขยะนะคะบนที่สาธารณะอย่างเช่นทะเลสวนสาธารณะ หรือริมข้างถนนต่างๆนะคะ ช่วยกันเก็บกันช่วยกันแยกขยะให้ถูกต้องด้วยค่ะเด็กๆ นี่ก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ ครูมิ้นก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ใบงานใบนี้นะคะ ที่ครูมิ้นแจกไปกับครูกิ๊ฟแจกไปนะคะ เด็กๆนำขึ้นมาเลยค่ะนำขึ้นมานะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ ดินสอ เตรียมสีนะคะ เตรียมใบงานให้เรียบร้อย เด็กๆเตรียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปทำพร้อมๆกันกับครูมิ้นเลยค่ะ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครูมิ้นด้วยนะคะ เด็กๆ เอาเป็นว่านะคะเราไปทำใบงานพร้อมกันเลยค่ะ
ใบงานหน่วยสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ ให้เด็กๆระบายสีสิ่งมีชีวิตและกากบาททับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ในนี้ก็จะมีกา นาฬิกา ผึ้ง โต๊ะ เป็ด ปู วัว โลมา เสื้อ ไก่ ขวาน แมวค่ะ ครูมิ้นนะคะก็จะเริ่มจากระบายสี สิ่งที่มีชีวิตนะคะ ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ กานะคะก็เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เพราะว่ากาหายใจได้นะคะ เจริญเติบโตได้ ปูนะคะก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ เพราะปูก็หายใจได้มีชีวิตเดินได้นะคะ วัวก็เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะเด็กๆ โลมาก็เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เพราะโลมานะคะ สามารถเจริญเติบโตได้จากลูกปลาโลมาตัวเล็กๆนะคะ ก็กลายเป็นโลมาตัวใหญ่ค่ะ ส่วนไข่ไก่นะคะก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ จากไข่นะคะก็กลายมาเป็นตัวน้องไก่ตัวน้อยๆนั่นเองค่ะ แมวก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ แม่แมวกับลูกแมวกำลังนอนหลับเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูมิ้นก็จะกาทับสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างเช่น นาฬิกาโต๊ะเสื้อขวานค่ะเด็กๆ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมที่จะเขียนชื่อนะคะให้เรียบร้อยนะคะ เขียนให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัด ค่อยๆเขียนสวยๆนะคะ ครูมิ้นก็สาธิตการเขียนชื่อให้เด็กๆดู ชั้นอนุบาลอะไรอย่าลืมเขียนนะคะ แล้วก็เลขที่เท่าไหร่อย่าลืมด้วยค่ะ ครูมิ้นครูกิฟรอให้ดาวอีกเช่นเคยค่ะ และในวันนี้ครูมิ้นก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ